หลายคนก็แอบสงสัยว่าเอ้ยทำไมเรื่องของสวหมอเกตถึงแบบ มีอะไรที่ทำไมมันถึงช้าเอาจริงๆนะ ถ้าในกรณีของการขาดคุณสมบัติแล้วมีการเลือกไขว้กันก่อนหน้านี้เนี่ยเนื่องจากกระบวนการการเลือกสวในครั้งนี้นะครับมันเลือกสลับกลุ่มเลือกไขว้เลือกอะไรกันเพราะฉะนั้นน่ะสายของการเลือกเนี่ยมันไขว้กันไปหมดแปลว่าถ้า มันเป็นโมฆะขึ้นมาเนี่ยการเลือกตั้งสวที่ เลือกกันไปแล้วเนี่ยอาจ จะถูกตีความว่า โมฆะทางการเลือกตั้ง อาจจะต้องล้างกระดานเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยช้า มั้งไม่รู้อันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่า พอหนึ่งคนนะครับ มันถูกโมฆะตั้งแต่คุณสมบัติในการมาเนี่ย แล้วมีการเลือกไป นะ ทีนี้เลือกเนี่ยมันเป็น layer ของการเลือกมันเลือกกันตั้งแต่ ระดับ อำเภอจังหวัดขึ้นมาแปลว่าคนที่ไปเลือก ทางคุณหมอเกตเนี่ย อาจจะโมฆะไปในตรงนั้นแล้วมันอาจจะทำให้สิทธิ์ในการเลือกตรงนั้นนะมันโมฆะกันไปอาจจะ ยกนะคะ ทั้งแผงเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าการตัดสินหนึ่งอย่างเนี่ย มันจะมีผลพวงมาต่างๆนานา อ่ะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ฉันเองฉันก็คือทำไม เฝ้ารอว่ายังไงไม่ได้เฝ้ารอว่าเขาจะไป อะไรหมอเกตนะเฝ้ารอว่า หมอเกตได้เป็นประธานกรรมาธิการอวฝั่งวุฒิเมื่อไหร่ นี่